ผู้นำศาสนาอิสลาม อบจ.ภูเก็ตนะคะทัศนศึกษาดูงานสังคมพหุวัฒนธรรม 3 ศาสนา ในพื้นที่ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ นายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีและนายกอบต.ท่าอิฐนะคะ กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนาอิสลาม กองการศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายยุทธศักดิ์อ่อนน้อม อิหม่ามประจำมัสยิดท่าอิฐ คณะผู้บริหารอบต.ท่าอิฐ คณะกรรมการมัสยิดท่าอิฐ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำทางศาสนาอิสลาม และผู้ศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำศาสนาอิสลาม อบจ.ภูเก็ต จำนวน 100 คน ที่โรงเรียนดารุณมามาน หมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยศึกษาดูงานในพื้นที่มัสยิดท่าอิฐนะคะในรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม 4 วัด 1 มัสยิด 1 โบสถ์ศาสนาคริสต์ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นชุมชนมุสลิมนะคะขนาดใหญ่ ท่าอิฐค่ะเป็นที่ตั้งของวัดท่าอิฐ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนท่าอิฐศึกษา วัดแสงสิริธรรม วัดบางบัวทอง วัดเชิงเลน และ1โบสถ์ศาสนาคริสต์คริสตจักรสายทานพระพรทำให้ชุมชนนี้มีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันระหว่างชาวพุทธ ชาวมุสลิม และชาวคริสต์เสมอมา ความหลากหลายของชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มีมาอย่างยาวนาน ระหว่างวัฒนธรรมของหลากหลายศาสนาและชาติพันธุ์ในอาเซียน ที่มีอยู่ในประเทศไทย ราวกับเป็นการจำลองประชาคมอาเซียนที่เกิดขึ้นให้เราได้เห็น การที่ชุมชนต่างๆ เหล่านี้อยู่ร่วมกันมาเป็นระยะเวลากว่า100 ปี เป็นการแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ความแตกต่างนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งเสมอไปค่ะ